กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาววันนี้มาพบกับบ่าวอ็อดสังคมคือเก่าหลังจากบ่าวอ็อด เข้าสวนจากหลังสงกรานต์แล้ววันนี้บ่าวอ็อดก็สิพา FC ทางช่อง YouTube หรือว่าทางสองฝั่งไทยลาวก็ดีเนาะมา รับชมว่าบ่าวอ็อดมาทำบุญเนาะเอาบุญมาฝากพี่น้อง ก็วันนี้ก็บ่าวอ็อดก็จอดรถมาถึงวัดลำภูพานเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันว่า ความสวยความงามเนาะอันนี้เพิ่นกำลังสร้าง อุโบสถ กับนี่เขาว่าถอดหมวกก่อนพี่น้องเพราะว่าเรา ไหว้พระเราต้องถอดหมวกพี่น้องวันนี้บ่าวอ็อดสิพา FC ไปสัมภาษณ์พ่อออกแม่ออกด้วยเนาะ ว่าเป็นจังไดมาจังไดเนาะว่าวัดนี้สร้างมาหลายปีหรือยัง ไทบ้านเพิ่นก็ เป็น ที่สักการะเนาะผู้ใดจะมาทำบุญเนาะแถว ตำบลแก้งไก่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเนาะเป็นวัดลำภูพานหรือว่าเป็นบ้านปักโสมก็ดีเนาะเพราะว่าทางนี้เป็นวัดที่ มีพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพ่อออกแม่ออกมาเยอะก็มี สามเณรด้วย มีสามเณรบ่าวอ๊อดก็มาไหว้พระเดี๋ยวสวัสดีครับพ่อ ฝากช่อง YouTube น้ำเด้อพี่น้องเราวันนี้บ่าวอ๊อดมาทำบุญ
เออ
ก็เลยว่า ว่างๆก็เลยแวะเข้ามาก็มาอยู่นี่20 กว่าปีแล้วก็บ่เคยได้ไหว้พระหรือว่ามาสักการะวั
อือฮะ
ดผา วัดลำภูพานเนาะพ่อเนาะ
วัดลำภูพาน
วัดลำภูพานเดี๋ยวบ่าวอ๊อดสิพา FC ไปไหว้พระข้างใน
เออเออ
เราไปรับชมกันเนาะพี่น้องคลิปนี้ฝาก
เออ
FC สองฝั่งไทยลาวก็ดีฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub บ่าวอ๊อดก็ไม่ได้เป็นคนอื่นคนไกลเนาะ
พระบาทไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ไปพ่อ
เออไปก็เข้าไปก็ได้
ครับเพราะว่ามันมีวัดหนึ่งก็เป็นวัดพระบาทเนาะพ่อเนาะ
วัดพระบาท เออ วัดพระพุทธบาทผาจ่อง
ครับ พระพุทธบาทผาจ่องบ่าวอ๊อดก็
วัดหลวงปู่เพชรปฏิปู
วัดหลวงปู่เพชรปฏิโปเนาะเพราะว่าบ่าวอ๊อดก็ไม่ได้คนอื่นคนไกลเนาะบ่าวอ๊อดก็เป็นคนอุทัยก็มาเติบมาทำธุรกิจอยู่อำเภอสังคมเฮาก็เช็ดช่อง
เออ อ่า
YouTube ก็ช่วงนี้กำลังยอดวิวกำลังขึ้นแล้วก็ให้ FC เบิ่งเนาะ
เออ
จากไปเที่ยวลาวแน่ไปทำงานไปทำผลงานเพลงเบิ่งนักร้องแน่ก็
เออ เออ
ไปหยอกผู้เฒ่าแน่ไปเบิ่งวัฒนธรรมทำบุญแน่เนาะ
นี่
ยามว่างเอี้ยงเพาะ
ส่งวัดพระพุทธบาทผาจองวันที่4เนี่ยส
เป็นบุญ
งน้ำพระ
ส่งน้ำพระวันที่เท่าไหร่
ลอยเลยวันที่4
วันที่4จะมานี่บ่
เออวันที่4จะมาเนี่ยนะเนี่ยวัดพระพุทธบาทผาจองเนี่ย
โอ้เพิ่นเก็บ เพิ่นส่งน้ำพระวันที่ 4เนาะ
เออเออ
วันที่4เดี๋ยวเพิ่นมีโอกาสเผื่อได้มาเนาะพ่อเนาะ
เออเออไป
ครับผมเพราะว่าใกล้
ทำพิธีอย่างดีเออ
ทำพิธีใหญ่ ใหญ่เนาะโอเคโอเคเดี๋ยวบ่าวออดสิพาไปเก็บภาพเนาะพ่อขอตัวกันเนาะ
เออใหญ่ เออ
เดี๋ยวเราไปบึ่งเราพาไปไหว้พระ พี่น้องเราก็เก็บภาพรถบ่าวออดเนาะอันนี้ เป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็อยู่นี่ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตพระอาจารย์เนาะ ขออนุญาตโอ้โหไม่เคยเห็นมา20 กว่าปี ครับ เพราะว่าบ่าวออดสิมาทำคลิปครับ ขออนุญาตอาจารย์ครับ มาเบิ่งอันนี้เป็นเสาไม้ดิเนาะ เสาไม้พี่น้อง เป็นเสาไม้พี่น้อง เดี๋ยวโอ้โหความสวยความงามเดี๋ยวบ่าวออดสิพา FC เนาะโอ้อันนี้เป็นไม้ได้เฮ็ดเป็นกระทิงพี่น้องเป็นเขากระทิง พี่น้องเป็นเขากระทิงเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่า คลิปนี้จะงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะพี่น้องเราบ่าวออดสิพาไปไหว้พระ หมวกใบนี้ก็ถ้าทำ1 ล้านวิวได้ก็จะทำเพลงเนาะ อันนี้พระอาจารย์รูปแรกๆเนาะพี่น้องเพราะว่า บ่าวออดสิพามาไหว้พระสักการะเนาะพี่น้อง มากราบไหว้สักการะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวออดสิ พี่น้องเพราะว่า บ่าวออดสิมาสักการะพี่น้อง มาไหว้พระ สักการะครับ เพราะว่าบ่าวออดกสิ พา FC ไปรับชมกันเนาะพี่น้องฝาก FC สองฝั่งไทยลาวก็ดีเด้อพี่น้องทาง กดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปว่าบ่าวออดจะไปทำคลิปที่ไหนต่อเนาะพี่น้องวันนี้บ่าวออดกสิพา FC ไปรับชมกันว่า ฝากช่อง YouTube บ่าวออดสังคม หลังจาก เข้าให้เข้าสวนบุญเข้าบุญเดือน6แล้วเนาะเดือน6เพราะว่าบ่าวออดกับสิพา FC ไปทำคลิป ทำบุญบ้างไปเที่ยวบ้าง ก็ ไปทำบุญบ้างไปเที่ยวบ้างก็ บางครั้งก็ ขอโทษขออภัยเนาะบางครั้งเราก็ไม่แน่นอนเนาะว่าเราจะไปที่ไหนต่อเนาะเดี๋ยววันนี้บ่าวออดพา FC มาชม วัดป้าโถเป็นเสาไม้ เสาไม้หลายต้นพี่น้อง หลายต้นมากๆพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเอาสวยวัด งามตาพี่น้องสวยปูกระเบื้องอย่างดีงามเรามาทำบุญวัด ไอ้นี่เนาะ วัด ลำภูพานเนาะอันนี้ก็เป็นที่สวยเพิ่นก็เฮ็ด งามเป็น เฮ็ดคือวัดหนึ่งที่ว่า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาวัดลำภูพานก็มาทำบุญ มา ไหว้สักการะมาทำบุญอยู่นี่ได้เนาะพี่น้องเราก็จอดรถแล้วเราก็มาทำเราก็สิมาทำบุญเนาะเราถ่ายคลิปก่อนแล้วเราค่อยไอ้นี่เนาะพี่น้องความสวยความงามอยู่ที่ วัดลำภูพานเนาะสองฝั่งไทยลาวฝาก FC ทุกท่านสองฝั่งไทยลาวก็ดีเด้อพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub บ่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะว่าบ่าวออดสิไปทำคลิปที่ไหนต่อพี่น้องความสวยความงามก็อยู่นี่แหละบ้านเฮาเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่า พอออกไม่ออกเพิ่นไปจังใดมาจังใดกันเนาะพี่น้อง เพราะว่า พุ่นนะพอออกไม่ออกเพิ่นก็มาทำบุญใส่บาตรแล้วเราก็ไอ้นี่แล้วเราจะไปสัมภาษณ์ยายกันว่า เป็นจังใดมาจังใดเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพอออกไม่ออกเนาะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราไปสวัสดีพอออกไม่ออก เพราะว่าโอ้อันนี้กระเบื้องมันหลายลายก็บ่เป็นอย่างพี่น้อง อันนี้เศษมันก็เศษกระเบื้องแล้วเราก็มา เอามาปู แล้วมันก็สะอาดตาเนาะมันคนละสีก็บ่เป็นอย่างเนาะ พอดีหวัดดีคุณยายเนาะหวัดดีครับยายหวัดดีครับ หวัดดีวันนี้บ่าวอ๊อดสังคมก็มาเก็บภาพสวยๆจากเป็นคนธรรมดาวันนี้ก็เป็น เข้าวงการสู่เป็นยูทูบเบอร์โดยตรง ยูทูบเบอร์มาแต่ใสเดี๋ยวเราจะไปถาม ไม่ออกว่าวัดนี้ ก็สร้างมาหลายปีแล้วเนาะเพราะว่า วัดก็เป็นแบบอุดมสมบูรณ์อยู่ก็ ที่จอดรถกว้างขวางเย็นสบายหวัดดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
หวัดดีครับแม่ครับหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีครับฝากช่องน้ำเด้อบ่าวอ๊อดสังคมอันนี้พวกแม่เพื่อนมาทำบุญเนาะไม่ออก
ทำบุญแต่ละวัน
พ่อออก มาทุกวันเนาะแม่เนาะ
มาทุกวันค่ะ
มาทุกวันวัดลำภูพาน
วัดลำภูพาน
แม่อยู่บ้านไหน
อยู่ลำภูพานค่ะ
อยู่ลำภูพานเนาะ บ่าวอ๊อดก็รู้จักคนหนึ่งลำภูพานคนนี้คือเพิ่นดังนะพ่อใหญ่นี่เพิ่นใครๆก็รู้จักเนาะพ่อหนุ่มเนาะ พ่อหนุ่มหน้าวัด
จ้า
พ่อหนุ่มหน้าวัดบ่าวอ๊อดรู้จักแต่ยังไม่ได้แวะไปหาเพื่อนก็เลยแวะเข้ามาทำบุญก่อนบ่าวอ๊อดเป็นคนสังคมเด้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายบ้านเฮา
เออ
อยู่นี่20 กว่าปีแล้วล่ะจนใหญ่จนโตอยู่นี่เนาะมาทำ
ออดนั่นกระทุนว่าจังไดลูกล่ะ
บ่าวอ๊อดก็บ่ได้มาทำคลิปก็เลยผ่านไปผ่านมาก็หลายปีแหละแต่ว่าบ่เคยเข้ามาก็เลยโอ้มีโอกาสวันนี้ก็เลยเข้ามาไหว้มาทำบุญผู้ใดอยากผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาทำบุญได้เป็นวัดลำภูพานเนาะแม่
กำลังสร้างหอระฆังนะคะ
กำลังสร้างหอระฆังเนาะผู้ใด
จ้าใกล้จะเสร็จแล้วใครมีศรัทธาก็เชิญไว้
เนาะ
วัดลำภูพานค่ะ
เข้ามาทำบุญโดยตัวเองก็ได้
แม่แล้ว
ทางวัดลำภูพาน หรือว่า แอดเข้ามาทางช่อง YouTube บ่าวออดก็ได้เนาะว่าอยากจะทำบุญร่วมกับบ่าวออดสังคมกับพ่อแม่พี่น้อง ทางวัดลำภูพานกำลังสร้างหอระฆังเนาะขาดปัจจัย ก็ผ่านทางบ่าวออดได้เนาะเดี๋ยวแม่เพิ่นก็โอ้โหล้างจานแม่มาทุกวันไหม
ค่ะมาทุกวันค่ะ
แม่เพิ่นอัธยาศัยดีคนงามเด้
มาทุกวัน ค่ะ
แม่คนบ้านนี้บ่แม่
จ้าบ้านลำพันธ์แหละค่ะ
ถ้าลูกชายผ่านไปผ่านมาก็ ทักทายได้เด้อเห็นอยู่ใส่ทักทายได้เด้อแม่เด้อทางอำเภอสังคมหรือว่าทางบ้านแก้งใหม่น้ำไผ่ผาแดงหรือว่าจะเป็นบ้าน ปากโสมหรือว่าจะเป็นบ้านโศก้าสังกะรีก็แล้วแต่เจอทางไหนทักได้เด้อแม่เด้อ
มา จะมา
จ้า
เบิ่งคนผู้ให้นี่ละบ่าววัดสังคมคนผู้ให้
ค่ะแต่ว่าลูกก็ทักทายแม่เหมือนเดิม
ครับทักทายเหมือนเดิมอันนี้ก็คือเพื่อน
ถ้าเห็นที่ไหนก็ทักทาย เดี๋ยวนี้กำลังสร้างหอระฆัง
กำลังสร้างหอระฆังเนาะ
จ้าเก็บเงินเล็กเงินน้อยไปไม่มีใครมาหลอกแต่ชาวบ้านนี่แหละ
แม่น
ช่วยกัน
เราช่วยกันเนาะร่วมด้วยช่วยกันเนาะแม่
ค่ะ ค่ะ
คนเราถ้าเราจะรอให้ คนรวยๆมาช่วยเฮาก็โอกาสที่
เออ
ยากเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่าบางคนมีเขาก็ไปทำที่อื่นเขาบ่รู้
นี่ล่ะ จ้า
แต่ว่าเราช่วยกันก่อนถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝาก
มีความรู้กันละ
FC ทุกท่าน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปที่ว่าบ่าวออดไปทำบุญพากินพาเที่ยวเบิ่งวัฒนธรรมสองฝั่งไทยลาว คลิปนี้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วก็อยากช่วยเหลือทำบุญก็ผ่านบ่าวออดได้เงินทุกบาททุกสตางค์บ่าวออดจะ
จ้าเข้านี่ละหมด
เอามาเข้าวัดเบิดพี่น้อง
ทำหอระฆังก็ไม่ได้จ้างแต่ชาวบ้านเขาทำเอง
ทุกวันพระทุกวันพระทุก
จ้างก็บ่ได้จ้าง
วันพระ
วันพระเธอมาเลย
วันพระ
เนาะ
ทุกวันพระ
ค่ะออกอาหารการกินกันคนละ50
ทุกวันพระเขาจะ
เขาเพิ่นสิมาเฮ็ด
ชาวบ้านสร้างเองไม่ได้จ้าง
เพิ่นสิมาทุกวันพระแม่นบ่แม่
ค่ะ
ใช่
ศีลใหญ่บ่
วันพระ
ศีลใหญ่ศีลเล็กก็มาแต่ว่าศีลแปดนี้จะไม่ได้สร้างเพราะว่าสงน้ำวัดพระบาทผาจอง
หมาเบิดเนาะ ครับผมวัดพระบาทผา
รอยพระบาท
เธอต้องไปถ้าอยากได้
จอง
พระบาทผาจอง
เยอะนะยอดวิวนะ
ยอดวิวแม่นบ่
ใช่
วันที่
วันที่4
4วันนี้วันที่
8 ค่ำ
8ค่ำเนาะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสที่ได้เข้าไป
จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสได้เข้าไปเดี๋ยว วันนี้ก็มาทักทายอีแม่ก่อนทุกวันศีลเขาเพิ่นสิมาเฮ็ดวัดเนาะ
จ้ะ ทำนี่แหละหอระฆังทำหอระฆัง
ครับเดี๋ยว หอระฆังเดี๋ยวบ่าวออสถ้ามีโอกาสศีล15บ่าวออสมีโอกาสได้เข้ามาบ่าวออสสิมา ช่วยเพิ่น
จ้า
มาช่วยเพิ่นอาจสิเป็นแรง
สาธุโมทนาสาธุน
เป็นแรงใจแรงเชียร์แรงใจ
จับนู่นจับนี่ช่วยเพิ่นพอได้มาฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน ลำพูพานเนาะหรือบ้านปากสวมบ้านเฮานี่ละ
จ้า
ใกล้ๆกันตำบลแก้งไก่เนาะ ตำบลแก้งไก่อำเภอสังคม
ำตำบลผาตั้งตำบลผา
ตำบลผาตั้ง
ผาตั้งบ่เนี่ย
ตั้ง
ขึ้นผาตั้ง
ค่ะ
อ๋อขึ้นผาตั้งพูดผิดเด้อพี่น้อง
แก้งไก่
ขอพูดผิดขอโทษขออภัยเป็นตำบลผาตั้งเนาะ
จ้า
ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเฮา
จังหวัดหนองคาย
อันนี้ก็เป็น ตำบลผาตั้งเนาะเป็นตำบลผาตั้งบ้านลำพูพานถ้าขึ้นไปนู่นเป็นวัดสกายวอล์กวัดผาตากเสื้อเนาะเดี๋ยวไปทางพุ่นเป็นภู วันนี้บ่าวออดก็มาเก็บภาพสวยๆก็ อาจจะมาสวยหน่อยก็บ่เป็นอย่างเนาะแม่เนาะ
ค่ะไม่เป็นไร
เพราะว่าบ่าวออดก็ มาธุระพอดีพายายเพิ่นมาหาหมอก็เลยบอกให้ยาย
เราอะ
ทิ้งยายอยู่โรงพยาบาล
วันนี้เอางวง
ก็เลยมีแม่ มีแฟนบ่าวออดเนาะลูกครึ่งไทยลาวบ่าวออดได้แฟนลูกครึ่งไทยลาว
อ่า
พายายมาหาหมอก็เลยให้แฟนเบิ่งแล้วบ่าวออดก็มาเก็บภาพจากคนผู้ให้นี่แหละแม่โอ้ คนผู้ให้เนาะ
โอ้ยจะไปให้แม่ก็ให้กันแล้วล่ะล
สร้างไปเถอะสร้างไป
บ่าวออดเป็นคูนผู้ให้
ก เออแต่ว่าน้ำใจดีมันดีแล้วล่ะ
เนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าบ่าวออดเป็นคนอัธยาศัยดี
ค่ะ
บางคนอาจจะเป็นแต่งชุดข้าราชการ
แม
หรูหราแต่ว่าใจน้ำใจมันบ่คือเฮาเด้บางคนอาจจะดูดีเนาะแม่เนาะแต่ว่าใจบ่ดีก็มีเด้อพี่น้องเนาะบ่คือเฮาเด้เฮาเป็นสามัญชนธรรมดา
น แมน แมนแมน
เฮาใจดีไปไหนมาไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รู้จักคุณผู้เฒ่า หรือจากบุญคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะแค่นั้นก็โหเหลือล้นแล้วพี่น้องบ่าวอ๊อดบ่เคยมีอย่างนะร้ถยาก็บ่เคยมีเด้สี่ประตูก็บ่เคยมีรถ
ค่ะ โอ ย
ก็บ่เคยมีจากเป็นคนจนๆจากคนเคยผ่านคุกผ่านตารางมาจนทุกวันนี้มาทำจนแบบ
โอ้
เลิกทุกอย่างสิ่งที่ไม่ดีเนาะอบาย้มุข
ค่ะโอ ยดีล่ะลูกเอ้ยกลับตัวได้นะ
ดีแล้วอีแม่กลับโตแม่เป็นคนกลับโต
แน่ แน่ดีแล้ว
คือประธานห้างคือกันเพื่อนก็ผ่านมาบ่าวอ๊อดก็ผ่านมาคือกันจนได้มีรถสี่ประตู
จ้า อืม
จนได้มีรถปิกอัพแคปก็มีสี่ประตูก็มีจนได้ส่งลูกเรียนแม่พูดแล้วนะน้ำตาที่ไหลแม่
ดี ดี อืมดีสละกลับตนกลับตัวมาเป็นคนดีนะมันยากตัว
นี่แหละ ส่งลูกเรียนปีหน้าก็รับปริญญาแล้วเด้
นี่
นั่นแหละเห็นว่าส่งลูกหลาว
ฉันตัว มีความสุขความเจร
ส่งลูกสาวคนโตคิ
ญลูกก็ได้คิดได้ดีแล้วล่ะคิดกับโตนั่นนะนี่แหละ
รับ ครับนี่แหละชีวิตคนเรา บางคนบอกว่า บ่าวอ๊อดพูดได้บ่าวอ๊อดมีเมื่อบ่าวอ๊อดบ่เคยมีก็บ่เคยมีนะแม่คนเราไม่มีมาตั้งแต่เล็กนะ
ค่ะ แม
พ่อแม่ก็ยากจนลูกหลายคนลูก7คนบ่าวอ๊อดเป็นคนที่
น ดี อื
4กว่าจะมีทุกวันเนี่ยโหสู้มาด้วยชีวิตแบบ
ม
ติดคุกติดตารางผ่านมาหมด
ดี อื
กว่าจะไม่เป็นคนดีได้นี่สังคมยอมรับนะแม่
มดี ดีดีดี ดี
ช่อง YouTube เปิดโอกาสให้ผมได้ผ่านเกณฑ์โอ้โหผมขอบคุณ
ค่ะ
เธออย่าว่ามาสักคน
ช่อง YouTube มาก
ค่ะ
หัวลุก แม่หมดคนหัวลุกเพราะเรื่องทุกข์เรื่องยากมาก
เพราะว่า กว่าจะมีช่องเนี่ยกว่าจะมี FC ติดตามดูเป็นล้านหรือว่ามีคนติดตามประมาณ 3,000 คนคนเบิ่งเป็นล้านเนาะ
ค่ะ
โอ้โหแม่ผมเขาจนเว่าให้ผมว่าทำไปแล้วได้อะไรไม่ผมไม่ได้อะไรนะแม่แต่ว่าผมทำเพื่อผมใจรัก
จ้า
แล้วก็ ทำที่สิ่งผมชอบนะผมเงินผมเหลือผมก็ไปช่วยวัดนู้นแน่แจกคนจนแน่
อื มได้ดีแล้วดีดี
นี่แหละผมขอ
ดีมีน้ำใจไมตรีนะลูกเอ้ยในสิโทษทำบุญทำกุศล
ครับ
ดีละดี
ขอคืนสังคมดีๆบ้างเพราะว่าเราเคยเกเราได้เป็นหนุ่มเนาะแม่เนาะเราขอคืนให้เขาบ้างเพราะว่าเราพอได้กินพอได้ใส่เหลือเราได้กินเราได้ใส่เราเคยลำบากได้แม่
แมน แม น ดีแล้ว ค่ะ
เราก็เห็นคนลำบากเราก็ต้องช่วยเขาเนาะ
นั่นแหละ
เนาะ
เรามีน้ำใจเราคิดเห็นแล้วแต่ที่เราเคยทุกข์เคยยาก
แล้วก็ ครับ
มาบัดนี้เรากลับโตได้แล้วคิดถึงว่าเขาที่คือเฮาเฮาก็รีคือเขา
ครับ
ก่อนเขาที่ได้ดีได้น้ำมาก็ได้
ดูอีแม่เด้อีแม่เพิ่นก็มาคุยเด้
เออ
เอาออกแม่ออกน้ำลูก เดี๋ยวที่มาเปิดให้เบิ่งเดี๋ยวมีโอกาสวันศีลมีโอกาสที่ได้พาครอบครัวมาทำบุญ
ค่ะ เออนั่นแหละถ้ามีเวลามาแวะเดี๋ยวลูก
มา
สิ่ง
เด้อ
ทำบุญ
นี้บ่ได้เฮ็ดสร้างเพราะว่า
สิ่งนี้ยังไม่ได้มา
ครับ
ไป
สิไปวัดพระพุทธบาท
ครับ
ไปวัด
ผาจอง
ส่งน้ำ ผาวัดพุทธบาทผาจอง
ครับเดี๋ยวเอาไว้วันไหนศีล15
ตั้งใจทำ
ศีล 15
เดี๋ยวก็ได้มาเจอกันเนาะ
ค่ะ
ได้มาถ่ายทำคลิป
อย่าลูกศีล 15แต่บุญเดือนหกบุญเดือนหกอยู่วัดลุ่ม
ผมซื้อมา ครับ
นะ
วัดลุ่มตรงไหนเนาะ
จ้าวัดและน้ำโขงนั่น
วัด
อ๋อ
น่ะ
หาน้ำ
ริมโขงพุ่นอ่ะอ๋อฝั่งพุ่นบ่
ริมน้ำโขงนั่นน่ะใช่
แม่
ใช่
มันเป็นบุญเดือน 6
ศีล 15 นะ
บุญเดือนหกบุญ
เป็นบุญเดือน 6เนาะ
จ้าบุญเดือนหก
บั้งไฟ
บุญ
บุญ
ที่ไอ
บั้งไฟเนาะ
บั้งไฟ
ศูนย์
ครับ
นั่นแหละ
พัฒนาเด็กเล็กน่ะ
ครับครับเดี๋ยวเอา
ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะวัดลุ่ม
บ่าวอ๊อดมาเห็นแม่โอ้แม่เพิ่งก็ต้อนรับดีเนาะอัธยาศัยดีโอ้แม่มีแต่แม่น่ารักทุกๆคนเนาะพี่น้อง
จ้า
มาไม่ใช่อะไรเนาะบ่าวอ๊อดก็มาจอดรถบางคนบางครั้งอีแม่ก็สิว่าโอ้รถผู้ใดมาเนาะ
เออกาละแมนอยู่ได้ทักทายอยู่เอ้ามันรถฉันวะคือบ่เคยเห็นเข้ามา
เออกระว่าซั่นล่ะ รถผู้ใดมา
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ค่อยมีใครเข้ามาเนาะก็นอกจาก
ว่าอยู่ นั่นแหละ
ไป
ไอ้นี่เนาะเพิ่น
วัดเฮามันวัดบ้านนอกมันวัดไม่ได้ดัง
แม่นบ่แม่บ่เป็นหยังครับแม่ดังไม่ดังไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องใจดี
จ้า
หรือว่าพระอาจารย์เพิ่นอยู่ดีเข้ากับไทบ้านกับลูกบ้านดีก็ไทบ้านเราก็โอเคอะแม่ไม่ได้จำกัดว่าวัดต้องดังวัดต้องรวยเนาะ
เออ แม่น แม่น
บางครั้งคือคนเฮาอะบางคนมีคนดีกับคนบ่ดีเนาะ
แม่น
แม่น
ครับบางคน
มันบ่ดีไปทั่วไกลชั่วทั่วไปเนาะ
นี่ ระดับเป็นผู้บริหารใส่ชุดกากีมีเงินเดือนกินเขานิสัยบ่ดีก็มีแต่ว่าเราก็เลือกคบเอาเนาะ
จ้า แม่น แม
อันไหนบ่ดีก็บ่เข้าใกล้คือผมคือกัน
่น แม่น แม่น
บางครั้งผมคนไหนบ่ดีพวกผู้นำบ่ดีผมก็บ่เข้าใกล้เด้
แม่น
ผมก็คือว่าเบิ่งห่างๆแล้วก็บ่ก้าวก่ายเขาหรือผมทำช่อง YouTube เนี้ยก็อย่ามาก้าวก่ายผมผมก็มีช่องของผมผมก็มี
เออ
FC มีคนติดตามมีคนรับมีคนรักมีคนนับหน้าถือตาทางช่องหนึ่งเนาะ
อ่า
เราก็ เงินเราเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาว่าเขาได้เขาจะไปทำบุญไหน่เขาจะไปให้คนจนหรือว่าไป
แม น เออ
ความพอใจของเรา
แจกคน ความพอใจเนาะแม่เนาะเอา
เออ
จ้า
ขอบคุณครับแม่
ค่ะสวัสดี
จ้า
ขอบคุณครับร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
ค่ะ ค่ะเช่นเดิมกันเด้อลูกเด้อให้สุขภาพแข็งแรง
ครับผม เอาคลิปหน้าแล้วเราค่อยว่ากันใหม่ไปที่ไหนต่อแล้วเราค่อยว่า
ค่ะ นั่นแหละ
โอเค
กันครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
คร
ค่ะค่ะ
ค่
ับ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ